ล่าสุด F-16 บินไปถล่มเลยเป็นคาสิโนตรงบริเวณทมอดาฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดตราดดูวินาทีนี้นะฮะทิ้งระเบิดแล้วก็บอมเข้าไป เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมบ่อนคาสิโนในตำบลทมอดาจังหวัดโพธิสัตว์อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดตราดของเรา นี่ฮะแล้วก็มีภาพเป็นการ มาร์คพิกัดเอาไว้ก่อนที่จะทิ้งระเบิดเข้าไปนะครับถามว่าจุดตรงนี้สำคัญยังไงมันไม่ใช่แค่บ่อนคาสิโนคุณผู้ชม มันเป็นฐานปฏิบัติการของพวกแก๊งสแกมเมอร์ และพอสแกมเมอร์เนี่ยย้ายออกไปตอนช่วงที่มีเหตุปะทะกันทหารก็เข้ามาทหารเขมรนะครับแล้วเข้ามาตั้งพวกฐานปืนใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิล มีการขนอาวุธหนักเข้ามาและที่สำคัญคือถูกดัดแปลงเป็นคลังเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นจุดรวมพล ก่อนที่จะมาเสริมแนวหน้าและเข้าตีไทยที่บริเวณบ้านสามหลังแถวหนองรีฮะชำรากหลังจากถล่มบึ้มเข้าไปเสร็จปั๊บเรียบร้อย อยากให้ลองดูคลิปที่ชาวบ้านของเขมรเขาถ่ายเอาไว้เพราะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเมืองจะเรียกว่าเมืองคาสิโนก็ว่าได้หรือจะเป็นนครสแกมเมอร์ คนที่อยู่ในแก๊งสแกมเมอร์ถ่ายคลิปเอาไว้เต็มไปหมดเลยกลุ่มควันนี่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้านะฮะ
កាស៊ីណូអេប្រាំមួយមកប្រហែលឡនវឺទៀតមេមេអើយណាអឺចំហើយ
អូខ្ទេចមកវិញទៀតមកវិញមែនទេវានោះមួយទៀតនោះមួយទៀតហ៎ជួយមកអូស្ងាត់សម្រាប់យន្តហោះមក
โอ้โห F-16 เรานี่เด็ดขาดเนาะ
แล้วไม่ได้ทิ้งรอบเดียวนะฮะ
ค่ะ
สองสามรอบเรียบร้อยเลยสามลูกเต็มเต็มฮะ
មកគ្រាប់ទៀតទេមកគ្រាប់ទៀតទេបីគ្រាប់ហ្នឹងម៉ត់មានសល់ហើយកាស៊ីណូតម្លាក់ចោលហើយអេដប់ប្រាំមួយមកតម្លាក់វិញទៀត
នេះមេឡាននេះឡានសនេះឡានសមកទៀតឡានសឡានសហ
អូខ្ទេច
พอบึ้มเสร็จสามลูกนะฮะ แล้วก็บินกลับแล้วอยากให้ดูการบินกลับของนักบิน F-16 ครับส่งสัญญาณด้วยเรียบร้อย เป็นไงควงให้ดู
ควง ควงโชว์สักเล็กน้อย
อ่า หนึ่งรอบนะฮะควงเสร็จปั๊บส่งสัญญาณเพื่อให้ หน่วยทหารราบของนาวิกโยธินแล้วย้ำว่าหน่วยนี้ กองพันรีคอนคือกองพันลาดตระเวนเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของนาวิกโยธิน
ค่ะ อืม
เอายานเกราะล้อยางบุกเข้าไปในธมอดาเลยแล้วก็ต้องย้ำนะครับธมอดาเป็นนครของสแกมเมอร์และไอ้จุดที่เราทิ้งระเบิดลงไปที่คาสิโนเนี่ย คือ ฐานที่ตั้งของทหารเขมรที่เอาระเบิดมาซุกเอาไว้นี่ฮะพอยานเกราะล้อยางเข้าไปนำ
อืม
กองพันลาดตระเวนของนาวิกโยธินบุกเข้าไปแล้วก็ไปสแกนตามบ้านของชาวบ้านนะฮะเราไม่ได้ทำลายนะคุณผู้ชมเข้าไปสแกนว่ามีกำลังพลของเขมรซุกซ่อนอยู่หรือเปล่ากับสองคือไปดูว่ามันมีฐานพวกสำนักงานของสแกมเมอร์ไหมลองดูตอนที่เข้าไปในตัวบ้านเลยนะฮะ ไม่ได้มีการทำลายไม่ได้มีการลื้อหรือพังหรือวางระเบิดและไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อชาวบ้าน นี่คือกล้องวงจรปิดในบ้านเห็นชัดๆนะครับ ทีมรีคอนของนาวิกบุกเข้าไป ขณะเดียวกันนะฮะคุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ย มีรายงานนะครับบอกว่าทางฝั่งเขมรเองก็ยังไม่ยอมแล้วมีเสียงปะทะกันต่อเนื่อง ทั้งเสียงปืนใหญ่ ปืนคอที่เป็นอาวุธสนับสนุนวิถีโค้งแล้วก็ปืนกลดังต่อเนื่องตามแนวเทือกเขาบรรทัดตลอดช่วงหนึ่งชั่วโมงนี้ ซึ่งเขมรพยายามจะลุกคืบเข้ามาตีคืนนะฮะก็ยังไม่จบ
ค่ะ อืม คุณผู้ชม ค่ำคืนวันนี้ต้องเฝ้าระวังกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะคงไม่ได้หลับกันอีกแล้วล่าสุดเพจกองทัพเรือบอกแบบนี้ว่าเรือหลวงแหลมสิงห์ได้รับวิทยุจากแท่นขุดเจาะน้ำมันปลาทองมีโดรนบินห่างจากแท่น สิบสาม ไมล์ทะเลประมาณ สิบ ลำซึ่งเรือหลวงแหลมสิงห์ได้รับเรื่องและตรวจสอบเนื่องจากเรือหลวงแหลมสิงห์รับหน้าที่ภารกิจในการตรวจสอบโดรนครั้งนี้
ปัจจุบันทางเรือหลวงแหลมสิงห์ทำการลาดตระเวนบริเวณแท่นขุดเจาะ ทางแท่นตรวจพบเรือกระทำผิดกฎหมายหรือตรวจพบโดรนในพื้นที่หรือมีข่าวสารสำคัญจะแจ้งทางเรือหลวงแหลมสิงห์หรือไม่ครับ
เอ่อมีครับเรือหลวงแหลมสิงห์พร้อมเอ่อก๊อปปี้นะครับ
คุณผู้ชมทัพเรือทัพอากาศตอนนี้ทำงานกันอย่างเข้มข้นกองทัพเรือเองเนี่ยตอนนี้ก็ดูแลนะคะในส่วนของแท่นขุดเจาะตั้งแต่เจอเรือปริศนาแล้วก็
ครับ
โดรนที่
อืม
เข้ามาแต่เขาประกาศเตือนแล้วนะถ้าเข้ามาในเขตพื้นที่ที่เขาประกาศไว้อะเขาถือว่าเป็นการต้องสงสัยก่อวินาศกรรมยิงทิ้งได้ทันทีเลยอื
ครับ อืม อ้าวเนี่ยแหละฮะแปลว่าแต่ละสมรภูมิมันก็ยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดและยังไม่สงบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อย่างที่เราได้ติดตามข้อมูลข่าวสารมาโดยตลอดหลายมิติก็ต้องมองเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนด้วยเช่นกันคือพอมันรบต่อเนื่องมาวันนี้เนี่ยวันที่สามแต่สถานการณ์มันต่อเนื่องมาตั้งแต่กรกฎาคมการทำมาหากินของพวกเขาค่อนข้างยากลำบากอาจจะมีคนพูดว่าอุ๊ยสถานการณ์ยังไม่สงบเลยขอให้อยู่ในศูนย์อพยพขอให้อยู่แต่ในบ้านแต่มันทำยากคุณผู้ชมเพราะว่าไฟแนนซ์ก็ตามทวงเงินธนาคารมันก็มีดอกเบี้ยทุกวัน
ครับ คือค่าใช้จ่ายมันไม่ได้หยุดตามไปด้วยไง
ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่มันเห็นชัดๆโดยที่รัฐบาลปัจจุบันน่ะเนาะก็ต้องหาทางเยียวยาแล้วก็เคยพูดหลายครั้งแล้วว่าถ้าเกิดว่ามีไฟแนนซ์สักเจ้าธนาคารสักแห่งออกมาบอกว่าเอาล่ะช่วยเหลือบรรดาคนที่เขาได้รับผลกระทบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอีสานใต้ไปจนถึงตราดเนี่ยเราจะลุกขึ้นปรบมือให้เลยนะ
ครับ อืม
เราจะย้ายตัวเองไปเป็นลูกค้าของเขาเลยแล้วคนไทยหลายคนก็น่าจะเป็นแบบนั้นวันนี้เต๋สุรพงษ์ยายินก็เลยบอกแบบนี้ว่าพี่เอาจริงๆนะผมไปคุยกับหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านขายข้าวแกงไม่ว่าจะเป็นคุณลุงรถไถไม่ว่าจะเป็นยายเผาถ่านเลี้ยงชีพเขากลัวเสียงระเบิดนะ แต่เขากลัวอดตายกับดอกเบี้ยที่มันเดินมากกว่า
อืม
คุณผู้ชมครับสถานการณ์แนวชายแดนในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ต้องบอกว่ายังคงมีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นอยู่เป็นระยะประกอบกับชาวบ้านที่ไปอยู่ศูนย์อพยพวันนี้คุณผู้ชมทยอยเดินทางกลับเข้ามาในพื้นที่กันแล้วนะครับให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศข้างหลังของผมอันนี้เป็นบรรยากาศของพี่น้องเกษตรกรชาวบ้านที่ไปอยู่ศูนย์อพยพและกลับมาในพื้นที่ซึ่งก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยเสียงปืนใหญ่ยังคงดังอย่างต่อเนื่องและก็กลัวระเบิดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าในส่วนของปากท้องเองก็สำคัญการทำการเกษตรแบบนี้ถือว่าเป็นอาชีพของชาวบ้านวันนี้จึงตัดสินใจกลับจากศูนย์อพยพกลับมาที่บ้านแล้วก็มาประกอบอาชีพเกษตรแบบนี้นะครับเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตนเองและครอบครัวหลังจากที่อพยพไปอยู่ศูนย์อพยพมาเป็นเวลายาวนานนั่นเองครับ
มันมันเสียงมันเงียบไหมครับ
อ่า
ก็เลยมารับจ้าง
ครับ
ไถที่เขาครับ
เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างพี่เสียงปงเสียงปืนอะไร
ปั่นปั่น เมื่อคืนช่วงที่อยู่ประมาณอยู่เวรยามประมาณตีหนึ่ง
อืม
ก็ได้ยินเสียงอยู่ครับ
ครับเป็นเสียงปืนใหญ่ป่ะพี่
เสียงผมคิดว่าเป็น บี เอ็ม ครับ ครับมันเพราะมันเสียงดังมากไหม
อ๋อ อ๋อก็ยังมียิงเข้ามาต่อเนื่องพี่แล้วที่
ครับผมมันมีช่วงประมาณเที่ยงคืนกับ ช่วงประมาณ ตีสี่ตีห้าไหมครับ
อ่า
แล้วก็ช่วงเช้าก็ได้ยินบ้างครับก็กลัวครับ
กลัวเหมือนกัน
กลัวแต่มันต้องทำครับ
เออ
ถ้างั้นเดี๋ยวไม่มีกิน
อ๋อเราก็ต้องทำต้องทำมาหากินนะพี่เนาะ
ครับผม
แล้วเรามาถ่ายอย่างนี้นี่เราไม่กลัวเจอระบงระเบิดอะไรบ้างเหรอพี่
ไม่น่าจะมีอยู่นะแถวนี้ครับ
เออ
มันอยู่น่าจะมีอยู่เขตชาย
พอเสียงมันค่อยมันเบาลงผมก็ขอออกมาทำมาหากินหน่อยได้ไหมอ่ะดอกเบี้ยมันไม่รอนะพี่อืม
อืม ใช่ มัน คือทุกอย่างมันมันหมุนตลอดเวลานะครับดอกเบี้ยนี่ยังไม่นับไอ้พวกเงินกู้นอกระบบอีกนะฮะ
อืม
อ้าวคุณผู้ชมขอดูอีกสักคนหนึ่งแล้วกันชีวิตมันต้องไปต่อจริงๆ คุณป้าจอยเพชรประโคน แกประกอบอาชีพเผาถ่านนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีแม้แต่ที่นา ไม่มีพื้นที่ทำการเกษตรเลย แล้ววันนี้แกก็พาน้องเต๋ไปดู ก็ต้องกลับมาเผาถ่านแบบนี้
อืม
กลางวันเผาถ่าน กลางคืนไปนอนในหลุมหลบภัยหรือบังเกอร์ของชุมชน
โอ้
และถ้าวันไหนที่มันยิงปะทะกันหนักๆ กลับมาเผาถ่านไม่ได้ ก็ต้องอาศัยหลบนอนในเตาเผาถ่านเนี่ย ใช้แทนบังเกอร์
โอ้ ย
เพื่อที่ว่าพอเสียงปืนสงบ ฟ้าเช้าวันใหม่ปั๊บก็ต้องมาเผาถ่านต่อ โอ้ชีวิตมันอยู่แบบนี้จริงๆ ลองดูนะฮะ ตอนนี้เขาพาน้องเต๋เข้าไปดูเนี่ย เตาเผาถ่านเป็นทั้งแหล่งที่ทำประกอบอาชีพหาเงินเข้าบ้าน แล้วก็
อืม
ใช้เป็นหลุมหลบภัยด้วย
แบบดูถูกซีมเตแต่ซีมก็โยวิ่ง ใช่ไหม ก็ เขมรก็ เออซีมก็ยอมเด็กเนี้ยเนาะ ความหมายว่า ไทยก็ไม่ยอมเหมือนกันถ้าเขมรเป็นแบบ สู้มาอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าเขมรไม่หยุดไทยก็ไม่ยอม
จ้าเขมรมันมันชบ ไทยก็มันชบเจค่ะ
อืมเนี่ย
โอ้
ไทยอย่าหยุดนะ ป้าก็ลำบากแต่ลำบากยังไง ป้าก็สู้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือชีวิตจริงที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมคะไอ้รบคนไทยที่อยู่หลังบ้านแบบเราที่ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยแบบรบรบให้จบเอาให้มันเด็ดเสร็จเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่อีกมุมนึงอย่าลืมที่จะต้องมองไปยังคนที่เขาได้รับผลกระทบนอกจากบรรดาทหารแนวหน้าด้วยก็เนี่ยตอนนี้แค่รอว่า
ครับ
จะมีหน่วยงานไหนสักหน่วยไหมออกมาประกาศในการเยียวยาพวกเขาเพราะ
อืม
สิบกว่าวันนี้มันแล้วกว่าจะเสร็จเก๋ว่ามีครึ่งเดือน
อืม
อืม
อ้าวคุณผู้ชมครับจาก ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ขยับไปดูอีกจุดหนึ่งสมรภูมิที่อุบลราชธานีก็คือแถวน้ำยืนนะครับมีทั้งบริเวณช่องอานม้าช่องบกคือตอนนี้เนี่ยเราสามารถตรึงพื้นที่ได้แล้วแต่ ยังไว้ใจไม่ได้โดยเฉพาะการส่งโดรนสอดแนมบินเข้ามาข้ามฝั่งมาบนน่านน่านฟ้าของเราตลอดเวลาติดตามการรายงานสดจากน้องเนมพานุพงศ์นะครับอยู่ที่น้ำยืนเชิญครับ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวยังคงเกาะติดอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับต้องบอกว่าสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอน้ำยืนตอนนี้เริ่มลดความตึงเครียดลงแล้วนะครับหลังจากทางอำเภอครับมีการอนุญาตให้ชาวบ้านบางตำบลครับกลับเข้าพื้นที่บ้านของตัวเองได้แต่ยังมีคำสั่งห้ามครับห้ามชาวบ้านสามตำบลที่มีพื้นที่ติดกับแนวชายแดนห้ามเข้าพื้นที่เพื่อความปลอดภัยครับขณะเดียวกันเองชาวบ้านที่กลับเข้าบ้านแล้วตอนนี้ยังคงต้องอยู่ในบังเกอร์เพื่อความปลอดภัยของตัวเองครับ บรรยากาศสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอน้ำยืนวันนี้นะครับพบว่าไม่มีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นนะครับถือเป็นวันที่สามแล้วซึ่งสถานการณ์ในพื้นที่เริ่มคลี่คลายลดความตึงเครียดลงนะครับหลังทหารไทยครับสามารถทำภารกิจได้สำเร็จนะครับด้วยการยึดเนินหกเจ็ดเจ็ดเนินห้าร้อยรวมถึงตลาดช่องอันมาได้สำเร็จครับถือเป็นสิ่งที่ชาวอำเภอน้ำยืนเฝ้ารอคอยมานานกว่าสี่สิบปีครับ ทำให้สถานการณ์ในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาครับเริ่มมีรถยนต์สัญจรเข้าออกในพื้นที่ตัวอำเภอน้ำยืนอย่างต่อเนื่องรวมถึงร้านค้าต่างๆครับเริ่มทยอยเข้ามาเปิดร้านหลังสถานการณ์เริ่มคลี่คลายครับ โดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับทางอำเภอน้ำยืนครับมีคำสั่งนะครับอนุญาตให้ชาวบ้านในพื้นที่สี่ตำบลนะครับได้แก่ตำบลยางตำบลบุเปือยตำบลยางใหญ่และตำบลเขาเก่าขามนะครับสามารถเดินทางกลับที่พักอาศัยได้นะครับแต่ยกเว้นสามตำบลครับที่มีพื้นที่ติดชายแดนนะครับคือตำบลโซงนะครับตำบลโดมประดิษฐ์และตำบลศรีวิเชียรครับยังไม่สามารถกลับเข้าพื้นที่ได้เพราะอยู่ในช่วงเฝ้าระวังครับ ขณะเดียวกันวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจชุมชนบริเวณโดยรอบช่องอานม้านะครับพบว่าไม่มีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นมานานกว่าสามวันแล้วแต่ชาวบ้านหลายคนยังไม่ประมาทครับเพราะยังไม่ไว้ใจฝั่งกัมพูชาโดยในทุกๆคืนครับยังต้องนอนอยู่ในบังเกอร์เพื่อความปลอดภัยนะครับยังไม่กล้ากลับเข้าบ้านของตัวเองขณะที่บ้านบางหลังครับคุณผู้ชมหากมีคนกลับมาอยู่บ้านแล้วถูกทางการบอกนะครับว่าต้องปิดไฟและอยู่ให้เงียบที่สุดนะครับเพื่อความปลอดภัยขณะที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเมื่อช่วงค่ำนะครับทีมข่าวยังพบนะครับว่ามีโดรนบินเข้ามาวนเวียนอยู่ในพื้นที่ทำให้ค่ำคืนนี้ยังคงต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับ
อีกอย่างหนึ่งก็เชื่อใจไม่ได้บางครั้งก็ มันมีเล็ดลอดเข้ามายุ่มกันอันนี้อันนี้
เป็นไปได้ไหม
อันนี้ก็ไม่น่าเชื่อใจครับไม่น่าเชื่อใจถึงว่าผมครั้งก่อนผมว่า บอกให้ระวังปีกซ้ายปีกขวานี่ ไอตอนที่มันชาร์จเข้าตีเนี่ยไอคนที่ตีวงล้อมมาข้างหลังเนี่ยเพื่อมันจะตีตลบนะ
กัมพูชา
กองโจรมันก็ คอยสังเกตการเกาะติด ครับเกาะติด
ซุ่มโจมตี
ซุ่มโจมตี ในเมื่อเราเผลอปุ๊บนี่มันจะฉวยโอกาสทันทีนะ อีกอย่างหนึ่งก็เชื่อใจไม่ได้
คุณผู้ชมครับแม้สถานการณ์ในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจะมีคนกลับเข้ามาในพื้นที่บ้างแล้วนะครับแต่สถานการณ์เองก็ยังคงต้องมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องครับเนื่องจากชาวบ้านรวมถึงอดีตทหารพรานที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับยังยืนยันคำเดิมว่าว่าทางฝั่งกัมพูชาเองไว้ใจไม่ได้นะครับขณะเดียวกันชาวบ้านที่ยังคงอยู่ในพื้นที่ก็ต้องนอนในบังเกอร์เพื่อความปลอดภัยครับและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ขอบคุณนะครับน้องเนมภานุพงศ์นะครับตอนนี้ สมรภูมิแถวน้ำยืนช่องบกช่องอานม้าค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับเพราะอย่างที่เราเคยพูดเอาไว้ อานม้าร้อยเปอร์เซ็นต์
คือเราสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้แล้วนะคะก็เลยมีความปลอดภัยมากขึ้นแต่มันก็ยังมีบางพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมคะที่บอกกับประชาชนเอาไว้ว่าถ้ายังไม่มีประกาศอย่าเพิ่งเข้าพื้นที่ได้ไหมวันนี้นักข่าวของเราอีกหนึ่งคนน้องดนค่ะเข้าไปสำรวจในพื้นที่ที่มีการเฝ้าระวังและมีคำสั่งว่าอย่าเพิ่งเข้าพื้นที่ให้รอประกาศก่อนแต่ว่าประชาชนบางส่วนเขาบอกแบบนี้ว่า พื้นที่บางพื้นที่เนี่ยแม้จะเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงและงดการเข้าพื้นที่ทุกกรณีอย่างบางจุดเนี่ยนะคะขออนุญาตไม่ระบุแต่ว่าเขาก็มีการอนุโลมเช่นอาจจะเข้ามาดูบ้านได้บ้างในช่วงกลางวันแต่หลังสองทุ่มเนี่ยขอให้ออกไปปรากฏว่าวันนี้เจอหนึ่งคนค่ะคุณจันสุดาแกบอกแบบนี้ว่าขอกลับเข้ามาบ้านพักนะคือไม่ได้อะไรหรอกเอาอาหารมาให้สัตว์
อืม ครับ อืมเป็นห่วง
เป็นห่วงมันไม่งั้นเนี่ยมันลำบากก็คืออำเภอเนี่ยในส่วนที่ดิฉันอยู่เนี่ยก็คือคำสั่งมีคำสั่งงดเข้าพื้นที่ถ้าไม่จำเป็นเธอก็เลยโทรถามผู้นำชุมชนว่าเข้าได้ไหมผู้นำชุมชนก็บอกว่าถ้าเข้ามาแค่ให้อาหารหมาแมววัวควายอันนี้ได้สักประมาณสิบนาทีแล้วออกไปนะแล้วรอฟังคำสั่งของทางเจ้าหน้าที่มันอาจจะดูเหมือนปลอดภัยแต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้เฮือกสุดท้ายของฝั่งกัมพูชาเกิดมันยิงลงมาในพื้นที่แล้วยิงเข้ามามั่วซั่วเข้าบ้านพลเรือนเนี่ยมันจะอันตราย
ก่อนก่อนสิเข้ามาก่อนแม่สิเข้ามาแม่ก็โทรถามชลบถามพยาบาลเพิ่นก่อนว่ามื้อนี้แม่เข้าได้บ่แม่ต้องมาเบิ่งหมาต้องมาเอาข้าวให้หมาต้องมาเบิ่งงัวจังซี่นะเพิ่นเพิ่นว่าเออเขาบ่ทันเขาบ่ได้เด้อถ้าช่วงนั้นช่วงนี้เวลาเพิ่นบอกแม่จังได้เข้ามาเพราะว่าคันสิเข้ามาเลยมันก็เข้ามาบ่ได้นะบอกง่ายๆกันคือแม่เข้ามาบ่เกินสิบนาที คือเอางัวเอาน้ำให้งัวเอาหญ้าให้งัวเอาหัวอาหารให้หมาเอาข้าวให้หมา บ่เกินสิบนาทีคือแม่มาแม่ต้องฝากออกไปจักสิว่าจังได๋ยืดเยื้อก็เฮ็ดจังได๋ให้มันจบเท่านั้นตัวอยู่ไปมันก็ลำบาก แม่นบ่คันเฮามาอยู่จังซี่ก็ทหารเพิ่นก็เฮ็ดงานยากคือเพิ่นว่านั่นล่ะเอามันจบตัว แนวเขาเก่งเอาเหลือ <laughs> เฮาก็เก่งคือกันเนาะให้มันจบ ถามว่าประชาชนลำบากบ่ลำบากค่ะ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นี้ลำบาก ยอมรับเลยล่ะว่าลำบากอีหลี
อืมเนี่ยยอมรับว่าลำบากอีหลีจริงๆก็รอให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยเยียวยาดูแลแล้วมันใกล้จบแล้วแม่
ครับ อืม
นะเพราะว่าอย่างอุบลราชธานีเนี่ยในพื้นที่ช่องอานม้าบริเวณยุทธศาสตร์สำคัญเรายึดเสร็จแล้ววันนี้เนี่ยข่าวดีก็คือสามห้าศูนย์จุดที่แข็งที่สุดที่ยากที่สุดเราก็ยึดได้ รอประกาศสถาปนาพื้นที่ให้เรียบร้อย
ครับ
มันก็น่าจะจบโดยเร็ววันแล้วล่ะ
แล้วถ้าดูตามเอกสารของอำเภอน้ำยืนนะครับ ลงนามโดยท่านนายอำเภอนะฮะ คือหลักๆเลย อำเภอน้ำยืนเนี่ยมีแบ่งเป็นสองส่วน ขอดูส่วนแรกก่อน อนุญาตให้ชาวบ้านในสี่ตำบล ออกจากศูนย์พักพิงแล้วกลับบ้านได้สี่ตำบลนะครับ
ค่ะ
ตำบลยางตำบลบุเปือยตำบลยางใหญ่และตำบลเก่าขาม อันนี้คืออนุญาต กลับบ้านส่วนที่ยังไม่อนุญาตให้กลับบ้านมีสามตำบลคือตำบลโซงโดมประดิษฐ์แล้วก็ศรีวิเชียรอย่างที่น้องเนมพานุพงศ์รายงานไปเมื่อสักครู่เพราะถือว่าเป็นจุดเสี่ยง เป็นตำบลกระสุนตกเอาพูดง่ายๆภาษาทหารเนี่ยฮะกระสุนปืนใหญ่ตกประจำก็เลยยังไว้ใจไม่ได้แม้ว่า เสียงปืนใหญ่จากฝั่งเขมรมันเบาบางลงทุกทีจนกระทั่งวันนี้ไม่มีแล้วขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไปเจอ ร้านเสริมสวย คุณฝนแกกลับมาที่ร้านเป็นห่วงแล้ววันนี้ก็เปิดเปิดร้านวันแรกหลังจากที่อำเภอเนี่ยเขาประกาศให้ตำบลของแกเนี่ยกลับเข้าบ้านได้เชื่อไหมฮะเปิดปั๊บคนเข้าทำผมปุ๊บเลยเพราะว่าคือช่วงเวลาที่ผ่านมามันทำอะไรไม่ได้เลยไง
อืม ประกาศใช่ไหม อื ม ดีใจกับแกนะเอาจริงๆเออ
อ๋อชีวิตคือชีวิตมันต้องเดินต่อไป
มันต้องไปต่ออ่ะ
อืมเนี่ยฮะแล้วตอนที่ปะทะกันก็ไปอยู่ในศูนย์อพยพตัวแกก็ต้องปิดร้านลูกค้าจะทำผมก็ไม่ได้ทำโอ้หัวงอกกันเป็นแถวเลย
อ่า อืม
เออพอเปิดปั๊บวันแรกตามคำสั่งในอำเภอเข้าพื้นที่ได้ก็เปิดเลยแล้วก็ลูกค้ามาต่อเนื่อง
จ้ะ พูดถึงร้านทำผมคุณผู้ชมอ่ะจริงๆแค่สระผมมันก็สบายหัวแล้วนะมีร้านทำผมหลายพื้นที่ในจังหวัดชายแดนอีสานใต้เนี่ยเขาประกาศแบบนี้นะ
นี่ฮะ อืม
สิ่งหนึ่งที่เขาพอทำได้คือสระผมให้ทหาร
โอ้
ลบเสร็จมาเลยฉันสระผมให้แล้วมีคนถามด้วยว่าผมสั้นแม้ต้องเข้าร้านคุณผู้ชมผมจะสั้นจะยาวเนี่ยถ้ามันได้สระสะอาดสะอาดมีคนเกาหัวให้นะมันฟินอันนี้
อ๋อ เคลิ้ม
เออมันเคลิ้มอันนี้ถือเป็นการแบบดูแลพี่ๆทหารในเบื้องต้นเหมือนสวัสดิการจากประชาชนในการขอบคุณ